สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารกีฬามาอัปเดตกันอีกเช่นเคย โค้ชด่วนชี้สองสาเหตุวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้เยอรมนี โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล กุนซือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกมาเปิดใจหลังพาทีมแพ้เยอรมนี ในศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นัดแรก วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทีมชาติเยอรมันเอาชนะทีมชาติไทยไป สามต่อศูนย์ เซต ในศึกวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนัดแรก เมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจบเกม โค้ชด่วนยอมรับว่าเยอรมนีเสิร์ฟรุนแรงแถมรับเหนียว ส่วนไทยเล่นพลาดกันเอง ในจังหวะสำคัญสำคัญ โดยโค้ชด่วนได้กล่าวว่า ก็สำหรับเกมวันนี้ในช่วงต้นเราก็มาได้ดีในเรื่องการเล่นแบบผสม ทีนี้ต้องยอมรับว่าทางเยอรมันเขาเน้นเรื่องเกมเสิร์ฟที่รุนแรงมากขึ้น รวมถึงการป้องกันของเขาที่ค่อนข้างเหนียวแน่นในวันนี้ ต้องยอมรับว่าบางโอกาสเรามีโอกาสทำ แต่ว่าเราก็เกิดข้อผิดพลาดเองในบางจังหวะ สำหรับวันนี้เด็กๆพยายามทุกคนแล้วครับ แต่ว่าเราก็ต้องพูดคุยและต้องแก้ไขกันในแมตช์ต่อไป โปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงไทย มีคิวพบกับสหรัฐอเมริกาในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย